กล้ามเนื้อทุกส่วนของผู้ทดลองเริ่มกลายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันนั้นเกินจะควบคุมไปแล้ว เปลี่ยนไปเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขา ก็สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยคือเรื่องราวของ SCP-427 มนุษย์กลายพันธุ์สยองโลกจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมได้เลยครับแผนการมันดูเรียบง่ายมากที่ดังอยู่ในหัวของเขาโดยท่าทางที่ตื่นตระหนกตนหวังว่าจะรอดจากสถานการณ์ในครั้งนี้ทุกๆอย่างจะต้องคลี่คลายและกลับมาดีขึ้นเว้นเพียงแต่ว่ามันนั้นสายเกินไปแล้วบางสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ร้ายมันได้บุกเข้ามายังห้องทดลองแม้ว่าจะเคยเข้าใจตัวมันแต่บัดนี้เขาไม่สามารถเข้าใจสันดานที่แท้จริงของมันได้อีกต่อไปแล้วขณะที่กำลังหลบอยู่นั้นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นก็ค่อยๆใกล้เข้ามามากขึ้นเขาปรารถนาที่จะไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรอีกต่อไปแล้วไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นนักวิจัยได้พบกับอะไรบางอย่างโดยบังเอิญและไม่คิดว่าจะได้เห็นสิ่งสิ่งนี้เขาทำงานเป็นนักวิจัยธรรมดาทั่วๆไปที่ไม่ได้มีอำนาจมากพอจะสามารถทำอะไรกับ SCP ได้ตามใจชอบเพราะตนนั้นเป็นเพียงแค่สุนัขรับใช้ใส่ชุดแลบในสายตานักวิจัยคนอื่นๆเท่านั้นเป็นไปได้ว่าหากเขาไม่อยากประสบพบเจอกับนักวิจัยคนอื่นก็ย่อมทำได้อนาคตในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นยังคงอีกยาวไกลการจะก้าวขึ้นมายังจุดสูงสุดในห่วงโซ่อาหารนั้นเป็นไปได้ยากเพราะมีเพียงนักวิจัย 2-3 คนที่ขึ้นไปยังระดับนั้นได้แม้ที่ผ่านมาจะต้องพบเจอกับวันที่แย่แต่ก็เทียบไม่ได้เมื่อเจอกับคลาสดีขององค์กรเขาได้พบกับคลาสดีทั้งสองต่างแลกเปลี่ยนพูดคุยกันและเมื่อวันเวลาผ่านไปทั้งสองก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งคลาสดีบัดนี้ยังคงไม่สามารถออกไปไหนได้ถูกจำกัดไว้เพียงบนเตียงเท่านั้นถึงอย่างไรก็ตามทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนไปตลอดกาลในไม่ช้านี้แม้วันเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ช่วยบรรเทาอาการความเจ็บปวดที่เป็นอยู่ได้เลยจนกระทั่งการพูดคุยของทั้งสองเริ่มเปลี่ยนแปลงเขาได้เล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้คาร์ดีได้บอกเล่าถึงการป่วยระยะสุดท้ายของตนและที่แย่ยิ่งกว่าคือองค์กรยังได้นำเขาไปทดสอบกับสิ่งที่ผิดปกติองค์กรเคยบอกว่าล็อกเก็ตนี้มีความสามารถในการรักษาที่ไร้ขีดจำกัดการทดสอบที่เลวร้ายต่างๆกับดีคาร์ดทำให้เขาเกิดความทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเซลล์ภายในร่างกายนั้นได้ทำลายร่างของเขาจนเกือบหมดสิ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ มีเพียงล็อกเก็ตที่แปลกประหลาดนั้นที่เป็นความหวังของดีคาร์ดซึ่งเขาจะต้องทนกับสภาพนี้อีกเป็นสัปดาห์เลยหรืออาจจะเป็นเดือนๆเลยก็ว่าได้ อีกทั้งเขานั้นเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับล็อกเก็ตแปลกๆนั่น หากว่าตนนั้นต่อต้านองค์กรจะต้องได้รับโทษทางวินัยขั้นร้ายแรง นั่นคือทางเลือกที่ไม่ได้แย่นัก อาจจะต้องถูกลบความทรงจำและถูกปล่อยทิ้งไว้ณที่ใดสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ แต่เมื่อได้ยินเรื่องราวของดีคาร์ดแล้ว ก็ไม่อาจจะปฏิเสธความรู้สึกเห็นอกเห็นใจไปได้เลย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ เป็นความผิดพลาดที่ถูกจริยธรรมมากที่สุด น่าเศร้าที่ว่าเมื่อพลาดแล้วจุดจบมักจะเลวร้ายเสมอ นักวิจัยแอบเข้าไปในทางเดินทำตัวปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่มีใครสังเกตความผิดปกตินี้ได้เลย ว่าเขานั้นทำอะไรลงไป การทรยศต่อองค์กร SCP จะทำให้ตนนั้นเสียทั้งงาน อนาคต และชีวิตในภายภาคหน้าจะต้องดับสิ้นลง นิ้วมือที่สั่นนั้นจับล็อกเก็ตขณะที่มันซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าเสื้อ ด้วยความกังวลว่าคนที่เดินผ่านนั้นจะจับได้ พวกเขาจะรู้ไหม เธอคนนั้นล่ะ มองมาเหมือนกัน จะเป็นไงถ้าพวกเขารู้ ขณะที่เขานั้นซ่อนล็อกเก็ตไว้อย่างแนบเนียน เพื่อนำมาใช้ในการแพทย์ นั่นคือรักษาดีคาร์ดแล้วรีบนำมันกลับไปวางไว้ที่เดิม นั่นคือแผนการ ทว่าเมื่อนำล็อกเก็ตมาใช้เพื่อการรักษาแล้ว ผลคือดีคาร์ดกลับแปรเปลี่ยนเป็นตัวประหลาด ซึ่งเป็นภาพที่ชวนสยดสยองอย่างคาดไม่ถึง เขากลายเป็นโจรสำหรับที่นี่ไปแล้ว และส่วนที่แย่ที่สุดคือดีคาร์ดได้กลายสภาพเป็นตัวประหลาดที่น่ากลัว มันคือความผิดพลาดของนักวิจัย ความปรารถนาดีของเขาไม่ได้ช่วยให้ชายคนนั้นหลุดพ้นจากความเจ็บปวดได้เลย กลับกันดีคาร์ดรายนั้นแทบจะจำเขาไม่ได้เลยว่าเป็นใคร มีแต่เพียงสัญชาตญาณดิบที่เหลืออยู่ และเนื่องจากทางเลือกมีไม่มากนัก นักวิจัยจึงได้ขโมยสิ่งสิ่งนี้เพื่อหลบหนีไป ดีกว่าจะต้องมารับโทษจากทางองค์กร SCP ตัวประหลาดเนื้อยื่นมือที่แหลมคมออกมา เพื่อที่จะจัดการกับนักวิจัยในห้องนี้ เมื่อจับได้แล้วจึงเหวี่ยงนักวิจัยอย่างไม่ใส่ใจใยดี ยังไม่ทันที่จะตั้งตัวใดๆ เขาก็ถูกมันฉีกร่างจนเละไม่เป็นชิ้นดีเสียแล้ว ต่อไปจะเป็นเนื้อหาข้อมูลเพิ่มเติม มนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคมที่หลงไหลในเครื่องประดับแตกต่างจากสัตว์จำพวกอื่น เช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับมนุษย์บางคนนั้นเครื่องประดับถือเป็นสิ่งที่แสดงฐานะทางสังคม ความร่ำรวย ซึ่งเป็นอย่างนั้นมาหลายศตวรรษ อย่างเช่นมงกุฎเพชรที่ราชานั้นสวมใส่ หรือกับบางคนที่สละเงินเดือนถึง 6 เดือน เพื่อที่จะได้ครอบครองนาฬิกาโรเล็กซึ่งจุดประสงค์นั้นก็เพื่ออวดคนอื่นๆ มันดูจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ แท้ที่จริงสิ่งของต่างๆเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่วัตถุไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใด เว้นหากว่าคุณต้องการของที่มันจะสร้างความแตกต่างได้จริงๆ อาจจะต้องยอมจ่ายเงินหลายล้านดอลลาร์สักหน่อย ทว่าเป็นที่น่าเสียดายที่คุณอาจจะพบเจอ SCP-427 ไม่ได้ง่ายนัก และเพื่อทำความเข้าใจกับ 427 ได้อย่างดีมากขึ้น ว่ามันคืออะไร มาจากไหน และทำเพื่ออะไรนั้น คุณจะต้องทำความรู้จักกับ SCP อีกหมายเลขหนึ่งแบบคร่าวๆ นั่นคือ SCP-500 แม้จะไม่ทราบที่มาของยาเม็ดเล็กๆนี้ แต่คุณสมบัติของมันนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว ซึ่งไม่เพียงแต่จะรักษาได้ในทันทีแล้วเท่านั้น แต่ยังรักษาทุกโรคที่มนุษย์เป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศักยภาพในการใช้ SCP-500 นั้น แทบจะไร้ขีดจำกัดเมื่อพูดถึงความสามารถของมัน อาการเจ็บป่วยหรือความผิดปกติใดๆ อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนที่มีอยู่อย่างจำกัด ควรใช้ในกรณีจำเป็นจริงๆเท่านั้น อย่างเช่นการทดสอบเพื่อแก้ไขสภาวะผิดปกติของผู้ติดเชื้อ SCP-008 เชื้อไวรัสซอมบี้ ซึ่งก็สามารถรักษาให้หายได้อย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะกลายเป็นผีดิบที่ไร้สติมากแค่ไหนก็ตาม นั่นคือสิ่งที่จะได้เห็นว่า SCP-500 นั้นมีประโยชน์มากแค่ไหน นักวิจัยขององค์กรคนหนึ่งได้ยื่นคำร้องขอใช้ยาจำนวน1เม็ดเพื่อทดลองเกี่ยวกับ SCP 2 ตัว เขาไม่ใช่ใครอื่นนั่นคือดร.ชาวเกียร์ สมาชิกระดับสูงของทางองค์กร SCP Foundation ซึ่งทำงานมาอย่างยาวนาน คำแนะนำของดร.เกียร์สำหรับการทดสอบ SCP-500 นั้นนำไปสู่การสร้าง SCP-427 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อที่จะรวบรวมส่วนประกอบ ขั้นตอนนี้จะต้องใช้ SCP-914 กลไกที่สามารถแปลสภาพของบางอย่างให้ดีขึ้นหรือแย่ลงได้ โดยมีสวิตช์การใช้งานตามต้องการ หลักการทำงานของมันเป็นยังไง ง่ายมากๆ หน้าปัดจะมีคำว่าทำลาย หรือบางส่วน หรือจะปรับสิ่งของสิ่งมีชีวิตใดๆ สิ่งที่อยู่ข้างในก็จะปรับเปลี่ยนไปในทันที เมื่อตั้งค่าไว้ที่ไฟล์พอจะเดาออกคร่าวๆเลยใช่ไหมครับว่าดร.เกียร์เนี่ยต้องการทำอะไร เขาอยากจะนำ SCP-500 เนี่ยมาทดสอบกับ SCP-914 คำขอบางรายการไม่ได้รับอนุมัติ เนื่องจากยามีจำนวนจำกัด แต่เมื่อรู้ว่าเครื่องจักรแปลกๆนี้มีความสามารถอะไร บางทีการนำ SCP-500 มาทดลองอาจจะได้สิ่งที่ดียิ่งกว่านี้ อย่างเช่นยาเม็ดที่รักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ภายหลังเจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์กร จึงทำการอนุมัติคำร้องขอของดร.เกียร์ทำให้ได้รับยา SCP-500 มา 1 เม็ดเพื่อนำมาใส่ที่เครื่องจักร จากนั้นจึงเลื่อนคำสั่งหมุนวงแหวน SCP-914 ไปที่คำว่าไฟล์ทว่าโดยปกติแล้วการปรับปรุงสิ่งของแทบจะไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติผิดปกติใดๆเข้าไปเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่คาดคิด ดร.เกียร์คิดว่า 914 อาจจะผลิตยา SCP-500 รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ซึ่งไม่ใช่อะไรที่ดี และมันไกลเกินกว่าจินตนาการของด็อกเตอร์ได้คิดไว้ หลังจากสิ้นสุดการทำงานของเครื่องจักรแล้ว ผลลัพธ์ก็ได้เผยให้เห็นออกมา เปลี่ยนไปแบบคนละขั้วเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ายาใดๆบนโลกใบนี้เลย แต่ว่ามันคือล็อกเก็ตเครื่องประดับที่แปลกประหลาด จากนั้นจึงถูกตั้งว่า SCP-427 จากที่ทางองค์กรรู้อย่างแน่นอนแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง ปกติแล้วดร.เกียร์มักจะชอบกระตือรือร้นที่จะทดสอบความสามารถของความผิดปกติชนิดใหม่ๆ แม้มันจะถูกสร้างมาด้วยความบังเอิญ ก็ถือว่าสวยงามไม่น้อย โดยขนาดทรงกลม โลหะขนาดเล็ก ทำด้วยวัสดุเงินขัดเงา แกะสลักด้วยลวดลายที่หรูหรา ซึ่งลวดลายของมันไม่ได้มีผลอะไร ทางดร.เกียร์และทีมวิจัยของเขาจึงเตรียมตรวจสอบล็อกเก็ต เท่าที่สังเกตดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติ จึงทำการตรวจสอบภายในของตัวล็อกเก็ต และได้พบเข้ากับสิ่งที่น่าสงสัยบางอย่าง ภายใน SCP-427 นั้นคือลูกกลมเล็กๆ เรืองแสงอยู่ตรงกลางล็อกเก็ต ลูกกลมๆนี้อาจจะเป็นอันตรายได้ ดร.เกียร์จึงสั่งให้ทำการทดสอบความผิดปกติในทันที จึงพบว่าแสงนั้นมีระดับรังสีอยู่ โชคดีที่มันไม่ได้ปล่อยแก๊สออกมา มีเพียงแค่แสงเท่านั้น ทว่าก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผู้ช่วยของเขา เพราะว่าผู้ช่วยนั้นมีแผลไหม้บนผิวหนังค่อนข้างจะรุนแรง ซึ่งเป็นผลมาจากอุบัติเหตุสมัยยังเด็ก เมื่อเปิด SCP-427 ผลของมันก็ทำงาน รอยแผลเป็นได้หายอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ดร.เกียร์นั้นเกิดความประหลาดใจไม่น้อย จึงได้ลองให้นักวิจัยอีกคนที่กำลังเป็นไข้หวัดไอและจาม ปกติแล้วอาการแบบนี้จะใช้เวลา 3-10 วัน ระบบภูมิคุ้มกันจึงจะเริ่มทำงาน แต่เมื่อใช้งาน SCP-427 อาการป่วยเริ่มหายอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงไม่กี่นาที จึงทำให้รู้ว่ามันนั้นมีคุณสมบัติในด้านการรักษาโรคและการใช้งาน จะต้องยืนอยู่ในทิศทางของสิ่งนั้นด้วย สิ่งนี้ทำให้ดร.เกียร์อยากทดลองอะไรมากขึ้น โดยส่งคำร้องต่อเบื้องบนเพื่อนำคลาส D มาใช้ในการทดลองที่มีอาการป่วยทางร่างกายที่ร้ายแรงแบบต่างๆ จะต้องถูกนำมาทดลองกับ 427 เพราะมันเปรียบเสมือนกับ SCP-500 ในรูปแบบที่ดีมากกว่าเดิม ข้อเด่นเลยคือใช้ได้ไม่จำกัด เพียงยืนตามทิศทางของแสงกลมๆ ภายในนั้นอาการป่วยของคุณก็จะหายไป ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการแพทย์ เพราะว่าสิ่งนี้เองที่จะสามารถต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆ ให้หายไปจากชีวิตของมนุษย์ได้ บางทีอาจจะเป็นความตั้งใจจริงของดร.เกียร์ แม้ว่าภายนอกจะดูเย็นชามากก็ตาม แล้วใครจะไม่ต้องการมันล่ะ ซึ่งผลของสิ่งนี้แตกต่างจากนักวิจัยและดีคาร์ดรายล่าสุดอย่างสิ้นเชิง ความตั้งใจที่มากเกินไป อาจจะส่งผลลัพธ์ที่น่ารังเกียจและคาดไม่ถึงก็เป็นได้ เพราะทางองค์กรไม่ได้มีบันทึกในด้านที่เลวร้ายใดๆ เกี่ยวกับ 427 เลย แต่ด้วยการทดลองกับ D-Class ที่ผ่านมานั้น มีจำนวนที่มากมากพอจะการันตีผลร้ายของมันได้ชัดเจนขึ้น ถึงอย่างนั้นในด้านข้อดีของมันก็มีประสิทธิภาพในการรักษาที่ยอดเยี่ยม เพราะมันลงลึกไปถึงรากเซลล์ และปรับเปลี่ยนการรักษาเฉพาะบุคคลนั้นๆ ซึ่งเมื่อใช้สิ่งนี้มากขึ้น เปอร์เซ็นต์ในการเกิดผลร้ายก็จะมีเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว จากหัวข้อของ D-Class คนหนึ่งเมื่อทดลองโดยใช้ล็อกเก็ตนี้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกัน และความต้านทานต่อโรคต่างๆนั้นเพิ่มขึ้นกว่า 500% ในระยะเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้น แล้วล็อกเก็ตนี้จะสามารถปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันได้มากแค่ไหน จึงนำ D-Class ที่ป่วยมาอยู่ในระยะที่ใกล้มากขึ้น คราวนี้การรับแสงจะส่งผลเป็นพิเศษ ทีมวิจัยสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของร่างกายทั้งภายในและภายนอก ผู้ทดลองจะมีขีดความสามารถด้านร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และเมื่อปล่อยให้รับผลกระทบที่นานมากพอ สุดท้ายผลลัพธ์นั้นก็กระจ่างอย่างแท้จริง กล้ามเนื้อทุกส่วนของผู้ทดลองเริ่มกลายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันนั้นเกินจะควบคุมไปแล้ว เปลี่ยนไปเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขา ถือเป็นครั้งแรกที่ทีมนักวิจัยขององค์กรนั้นพบเจอในแบบที่น่ากลัวที่สุด ผลกระทบของ SCP-427 นั้นจะสะสมซ้อนทับกัน อีกทั้งการเปิดรับแสงจะช่วยเร่งระยะเวลาที่ร่างกายมนุษย์เปลี่ยนแปลง หมายความว่าหากผู้ทดลองเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ตนนั้นหายจากความเจ็บป่วย มันจะยิ่งเร่งจนเกินความพอดี กลายเป็นเนื้อเยื่อที่น่ารังเกียจจนไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป จากการที่นักวิจัยดูลักษณะท่าทางแล้วทำให้รู้ว่ามันค่อนข้างจะมีความก้าวร้าวที่สูงมาก เจ้าหน้าที่รักษาการได้เข้าไป เพื่อจัดการกับตัวประหลาดขณะนั้นเองที่ตัวประหลาดก็เตรียมทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มันพบเจอ ผลลัพธ์มันน่ากลัวเกินจะบรรยาย เจ้าหน้าที่บางคนที่รอดจึงเปิดฉากยิงใส่มัน ผลคือมันมีความทนทานต่ออาวุธปืนทั่วไปที่สูงมาก แม้รูปร่างจะเต็มไปด้วยเนื้อหนัง แต่การกระหน่ำยิงกลับทำอะไรไม่ได้เลย โชคดีที่ยังเหลือเจ้าหน้าที่อีก 2-3 คน ซึ่งได้ถืออาวุธชนิดพิเศษอยู่ในมือ โดยอาจจะต้องใช้กลอุบายเล็กน้อยในการล่อมัน ซึ่งพวกเขาสามารถคิดค้นวิธีการจัดการมันได้สำเร็จ นั่นคือการใช้ความร้อนมากถึง 17,000 องศาเซลเซียสในการฆ่ามันได้อย่างเด็ดขาด เพื่อพิจารณาถึงความก้าวร้าวของมัน ดูๆแล้วสัตว์ร้ายตัวนี้นอกจากร่างกายทางกายภาพที่มีความอันตรายมากแล้ว คาดการณ์กันว่ามันสมองของมันนั้นก็อาจจะพัฒนาเหมือนร่างกายด้วยเช่นกัน SCP-427 ถูกใช้ทดแทนบางส่วนสำหรับเม็ดยา SCP-500 เนื่องจากมีจำนวนจำกัด แม้ว่าล็อกเก็ตจะสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆได้ แต่เวลาใช้จะต้องมีการบันทึกทุกครั้ง เนื่องจากการใช้ 427 จะมีผลซ้อนทุกๆครั้ง การใช้ครั้งต่อไป มีเพียงเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ระดับที่ 3 เท่านั้นที่ได้รับการอนุญาตให้ใช้ ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับโอไฟ ในการพิจารณาอีกรอบหนึ่ง หากมีสัญญาณใดๆ เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ขึ้นมา โดยผลของการทดลอง 427 จะต้องถูกฆ่าในทันที โดยการเผาและทำลาย จบการบันทึกเทป ถ้าชอบอยากรับชมอีกเพียงกดที่มุมขวาบนนี้กันได้เลยครับ เพราะว่าแซบแจ็คเนี่ยได้รวบรวมคลิปเอาไว้หมดแล้วสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสิครับ บ๊ายบาย